Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรสมุทรปราการซิตี้ ประจำฤดูกาล 2023-2024 ก็จะมีการเปิดตัวทั้งชุดแข่งใหม่ นักเตะใหม่ เป้าหมายใหม่นะ ครับ
It sound right, boy.
จากที่ได้กลับมา มีส่วนร่วมในการบริหารทีมฟุตบอลสมุทรปราการซิตี้ ผมตั้งใจไว้ว่าปีนี้ครับ เป้าหมายของเรา คงเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก จะไม่ให้ใคร มีความรู้สึกอีกต่อไปว่าถ้าพูดถึงฟุตบอล จะไม่มีคำว่าสมุทรปราการอยู่ในแผนที่ของฟุตบอลประเทศไทย ปีนี้เป้าหมายของผมอย่างเดียวครับ ก็คือต้องเลื่อนชั้นขึ้นไปไทยลีกครับ ขอบคุณครับ ครับ
ค่ะ
อยู่กันอย่างยั่งยืนต่อไปไม่ว่าจะเป็นปีนี้ปีต่อไปแล้วก็อนาคต ขอบคุณครับ
ค่ะ
It sound right, boy.
ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมาก แล้วโดยส่วนตัวผมเองผมอยากจะขอ คำว่าขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนทุกท่าน
It sound
และไม่เว้นแม้กระทั่งแฟนบอลทุกคน ผม
Check the mic and make sure
ขอถือโอกาสนี้ กล่าวขอบคุณจากหัวใจแล้วก็ขอบคุณแทนทีมงานทุกๆคน แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านัดเปิดสนามในวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคมนี้ที่สโมสรฟุตบอลสมุทรปราการซิตี้จะไปเยือนพัทยา ตอนเวลา 1 ทุ่มตรง จะเป็นการเบิกฤกษ์เบิกชัยให้กับพวกเรา แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีความสุข ไปตลอดฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
It sound right, boy.
Sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound.
It sound right, boy.
จริงๆนะครับเป้าหมายของผมก็คือ ปีนี้ต้องเลื่อนชั้น นะครับ แต่ว่า ไม่เป็นการกดดันน้องๆนะครับ ก็คือยังไงเราก็ต้องเลื่อนชั้นครับ
ผมเองก็อยากฝากถึงแฟนบอลสมุทรปราการนะครับ ก็อยากให้เป็นแรงขับเคลื่อนเป็นแรงจูงใจให้ทีมได้เดินไปตามเป้าหมายที่ผู้บริหารตั้งเป้าไว้ครับ
ปกติเวลาผมพูดในคลิปอะไรต่างๆเนี่ยมือไม้ผมจะชี้โมชี้เมไปนะครับผมแต่อันนี้ผมไม่ค่อยออกไม้ออกมือเพราะว่าผมจะเก็บแรงไว้ชูถ้วยตอนท้ายฤดูกาลครับ ขึ้นไปไทยลีกเลย
It sound right, boy.